อันนี้คืออย่าง
กินข้าวแล้วต้องรีแลกซ์
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อสิบอกเดี๋ยวพี่ขอจำกัด ตาเดียว ตาเดียว ตาเดียวพอ เอา ตาเดียวพอดิ
ตาเดียว
เออ พักกูไปเอาตาก่อนเอาไม่ยังนี่
ไว้ขอกระต้าหนึ่งข่อยบ่ยอมแพ้เด้อข่อยสิบอก
ตาเดียว สิยักกะสัง
บ่
ตาเดียวพอ
ได้นอกกูบัดนี้
ตาเดียวดิ
เอาไปกัน
เออ
ตาเดียวมานะ
ตาเดียว ตะกร้าเดียว
แต่อีหยังน้อยจังสิได้อยู่ได้โดนเนาะ ซื้ออีกมื้อนี้ อีกโดนเติบอยู่เด้แล้วสิ
เออ
ถ้ามาซื้อนี่
เอาบอกอะไรกัน แม่กู
เฮ้ยเดี๋ยวตามาลูกมันสิเต็มตากู อันนี้เพิ่นสมนาคุณเอาไปเฝ้ารถด้วยนี่
ตาเดียว เอา
สิเต็มตาไว้เดี๋ยวตา
เต็มตา เออเอา เออ เอา โอ้ บางทีเต็มไว้กว่า เออ เออสามตา ตาเดียวพอ เอาตี คิด เอาตี กูคิดมาแล้วเนาะ กูคิดมาแล้วมองที่กูสิรอดเนาะ เอาตี
ตาเดียว
เออมองกูสิรอดเนาะกูก็ต้องมีวิธีกูคือกันล่ะ
ว่าตาเดียวตาเดียวเลย
เขาบอกแต่ใส่ที่แฟนเดียวเต็มตาเลย
เออ
ของเล่นลูก
ของเล่นลูกถือมาได้เด้ต่อใส่ตาคือกันเนี่ย
เดี๋ยวเอาใส่ตาที่หลัง
เอาตี เอาไป เอามึงสีเรียกแบบไหนเอา เอามึงสีเรียกแบบไหนเอา ได้ขนมสองห่อ เอาไป มึงสีเรียกแบบไหนเอา เออ เออ
ตาเดียว
เออเอา โอ้บางนั้นบ่ฉีดเลย บางนั้น เอาไหม มึงคิดว่ามึงสิได้อย่างแน่ปะเกียม
อุ้ยบักนี่แหม่คนฟังหรอแหม่
เอาโอ้ยมึงเอาอันเปียๆ เอา เปีย มึงเอาอันปุ้งๆเนี่ย อันเปียๆมันหลายโพด บักห้านี่เม เม
อุ้ยสิเต็มแล้วมัน
เออ
ได้ฮะ
เอาไป
เอาไปใส่กระต้าพอหัวเร็วๆ
บางนี่เตรียมน้ำคลองเรียนลูก บ่ได้ดิ
มันที่เอาไว้ห้อยออกนอกตะกร้าตัวนั้น
ดีแค่แบบไหนวะ
คุ้มค่าเลย
จะได้หน่อยแท้
เต็มแล้ว
เต็มแล้วแม่ ท่านคุ้มค่าอยู่
มันไปเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตบ่ได้นี่นี่
ลาไก่บักเกียมเอาใส่แน่ จะเอาใส่หลายของลาน่ะ ให้บักเกียมแน่มันเนาะ
เอาเกมเอาแม่
เอาแล้วเดี๋ยวมันเตรียมตา เมื่อไป
เอาเอ็มร้อยเนี่ยแต่ของอัน
เป็นอย่างดิ
กินแล้วบ่เหงานอนเนี่ย
กูบ่ล้นก็แล้วกันละมึง สิล้นซ้ำไหน คนฉลาดเขาบ่คนตายแล้วกัน
ของแท้บักห่า ป๊าดมึง เอา
อุ้ย บ่เหี่ยจากตาเลย
เนี่ยมึงก็เป็นจังซี่เอา มึงดู
บ่เหี่ยจากตา
มึงเสียงเหี่ยงอีหลีนะมึงนี่เนาะ
คนฉลาดเนาะ
โอ้ย กูก็ให้เนาะ
เมียข่อยมันมักขนมแบบไหนเนาะ แม่แต่สูสิล้นแล้ว กูบ่ทันเตรียมนะ แต่สูแล้ว กูทันเตรียมเนาะ
เออ
เออ นั่น
โอ้ย
เต็ม เอา นี่วางกัน
อย่ามาหลอกเลียนแบบกูนะ
มาบักอีสัน โอ้ย เกมมึง เออ ไม่ฮอดพับบัดนี้ คุ้มบ่เนาะ คุ้มบ่เนาะ คลิปนี้กูเนาะ
เอาใส่นี่ เอาใส่
อย่ามาใส่ของกู
หลานกับบ่ให้ใส่บัด
บักต่อมึงตาย แม่แต่ของเล่นก็เต็มแล้ว มือของเล่นลูก
ใส่ของพ่อมึงเลย
ถือไว้ ถือไว้
ฟาดบักเพี้ยงก็หลายแต่นมอ่ะ
ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อยักไป
หาแล้วมาจ่อลงบ่
เดี๋ยวหาจ่อเอียงก่อน
จ่อลงบ่แบบ
ลงแบบแดง ลงแบบแดง
บักเพี้ยตาแตก
โอ้ย มันแตกอยู่แล้ว
เออ
เอาน้ำ เอาเพิ่นจะเอาน้ำแข็งมาใส่ เออ
เออ
ยังที่มีผู้ใจป่ะ
โอ้ย บ่ทันเต็มอยู่ เฮ็ดจังได๋เนาะ จังสิเต็มบัดนี้
บักเตี้ย บักห่าหัวหมอ มึงหัวหมออีหลี บักห่านี่ ก็เป็นจังซี่เอา มึงคือเสียงเมียงแท้ มึงคือเสียงเมียงแท้
ภาษาหยังตาเดียว แต่คู่เดียวเจ้าก็เสียเป็นหมื่นแล้วเลยบอก บ่ได้ บ่ได้ ซื้อบ่ได้ ซื้อ เอา อันนี้ก็ได้
เอา ครอบครัวนั่นเป็นจังไดครอบครัว
อันนี้แนวล้างหน้า ล้างหน้า
สบู่เบิร์ด สบู่เบิร์ด
สบู่ใช่ปะ
นี่กูว่าหนาเลย
สบู่ใช่ปะ
สองเซนคิว
เจาะลมบอกได้หลายก็ดี
<laughs> บางทีเจาะลม
มึงบ่ฉลาดก็
ผู้นาเดือนสองเซนคิวบ่มีสิ
ว่าจะซื้อยัง เดี๋ยว
เอา
<coughs>
หาสบู่ได้แบบหาบ่เป็นได้แบบ
โอ้ย แนวใส่ไหม มึงดู
อะไรดีผมก็ว่าดี ตาหัวมันต้องสีเขียว
พอเถิด
แชมพูโอ้ยมาท่านเต็มตาเทีย เนี่ยเห็นปะท่านเต็มอยู่
คือได้จ่ายค่าน้ำมันแล้ว <laughs> ตายกูตาเดียวพะนะ <laughs> เอามึงยอมใส่ได้เอา
โอ้ย
พอดีพอแล้ว
มันบางทีท่านเต็ม
<laughs>
สบู่กด ฮะ
เอา บางนี่เอาอย่างบ่ดิ แม่เอาฮอดแบนบักฮาเนี่ยมันเปียงเงิน
มันมาเตรียมตาดิล่ะ
ไป
บักแพ้พ่อเด้อ
มันเต็มแล้วแม่
<laughs> บักนี่ยากน้ำของเหรียญลูกวะ <laughs> มึงตาย อีหนูมึงเอาไปใส่ตาน้ำพอมึงให้มันเต็มเลย ไปใส่มึงเอาไปใส่ตาน้ำพอมึง มึงใส่กูมาใจเด้อ มาใจเด้อมึงเอาไปใส่น้ำพอมึงใส่ละมาฆ่าอะไรกันคนเอาคนเอา
เปล่าแม่จะไปใจเงินรถบัส
มึงเดี๋ยวไปอย่างนั้น
สุดสังฆทาน
ที่มาสั่งกระทานอย่างบ่เกี่ยว
ได้หน่อย
เออ เร็วเด้อ กูไปจ่ายค่าน้ำมันเด้อ บ่ได้
ได้ประมาณว่าเฮียได้
บักนี้ บักนี้สั้นเอาวะ ไม่อย่างมึงเอาไปอย่างอีก
ให้เขาไข่เจียว เพื่อได้ขนมถุงมือ
เอาตี เออ
เอาบริษัทนั้นจะได้จะน่าแล้วแต่
แม่บัดนี้ คือ กลัวมึงจะเอาของออกเยอะดอกต่อมึงเอาไปอย่างนั้น
ลูกไปกิน
เฮียบาท
มึงวันนั้นเต็มตา
เอาเออเอาเต็มแล้ว เต็มแล้ว เอามึงมันเบิ่ง
นี่ละก็ข่อยจะบ่เอาลูกกับเมีย เบิ่งติล่ะ
เอามอนนะ ให้ลาน้ำกองหนึ่งเด้อนั่น
มา
พอ
หยุด
พอ
ต้องพอต้องหยุดวะ เดี๋ยวจะกินอันเดียว
พอ
เอาบ่
ปื๊ดกูก็หอบบอกคักแถว กูเสียเปรียบเนี่ย นั่นอันตกมาได้อันตกมาได้อันตกเอาขึ้นตกต้องเอาขึ้น
ว่าหยอกนะ
แม่กูบ่น่าเลยตาเดียวพอนะ
เฮ้ยให้เอาตองเอหรือตองหานี่
เอาตองเอ
บ่เด้อ บ่ให้ซื้อ
แน่ไม่บอกดังแล้ว
บอก
เขาสิว่ากูเป็นต้นเหตุ
ไป
พอแล้ว
ฉลาดรักแหลม
จนล้นเลยเนี่ย
พอแล้ว
ไก่เบิ้งแม่
บ่ได้เบิ่งบ่ได้แล้วบ่มีสิทธิ์เบิ่งแล้ว ป้าปากกาเนี่ยไปเบิ่งจนเบิ่งบ่อยากของมันเหี่ย เบิ่งบ่อยากของมันเหี่ย
โอ้ยข่อยก็ไม่ได้กระดาษบังคือมันดอกกูล่ะ
โอ้ย กูฉลาดเนาะ อุ้ยกูลืมเห็นซุ้มกระดาษนี้แก่ฝานี่เนาะบัดนี้ไม่แท้ได้สูงก็นี่กระตา ก็ได้นมเป็นกำแต่เขาแก้ไม่เขาก็แก้อ้อยเขายังเอาไม้ต่อขึ้นไปเห็นว่า ฉลาดได้ไหมคนเฮาอ่ะ
เออ บางนี่รถคอก รถเครื่องเดียวกับรถเดียวกับ
รถแกงวัว ต่อบ่ได้
เออ
แก้อ้อยเขา ต่อไม่เลย
บางนี่เป็นอย่างอีก
บ่ได้เอา
เอามึงอยู่ทั้งเชิงนั่น10ห่อพุ่นน่ะบักฮา บักฮานี่เป็นตาสร้างเนาะมึงดู พอแล้ว
อุ้ยหาฝนตก
บ่ตกเอาไว้ พอแล้วเด้อ บักต่อเป็นตาสร้างแล้วเบิ่งมันเอาไปมันไปเอามาอีกเบิ่ง
อีจะเบิ่งของมันนี่แน่พุ่นอ่ะ
เอาไปอย่างหลายแต่ไปเผาพร้อมกันเนาะ
มึงเอานมใหม่ลูกกู
โอ้ยเสาหูฉี่
ลูกกูมานมเปรี้ยวเลย
โอ้ยหมากูก็มาคือกัน
งานเรื่องไหนโต
หมาอยู่เฮียนเนาะ
เดี๋ยว
โอ้กูไม่อยากเรียนหนีออกจากนี่ซะเนาะ
นั่นเขากูถ้ามีบ่40,000หรอ
แม่
ของมึง
กูว่าคลิปนี้กูเสียเปรียบเลย กูว่าคลิปนี้กูเสียเปรียบ
อย่าง
มีบางนี่เพิ่มมาอีกดิ
อุ้ยถือว่าเลี้ยงเขาแน่ โดนๆเดี๋ยวโตนมันเนี่ย
เออ
เลี้ยงไปเขาบ้านเลย
กูเล็ดตัวมันอยู่กูเห็นมันเฮ็ดเวียกให้มื้อนั้นล่ะกูเลยเล็ดตน
เลี้ยงไปเขาบ้านปาดรถบ้านเจ้ากับมันเลย
เดี๋ยวก่อน
ปาดรถบ้านเจ้าพาทั้งหนาวเอาไปเผากับมัน
เอาเองมากเอง
โคตรแล้ว
นั่งจมกับรถผู้เดียวไหม
เออ
แม่นบ่คุ้นบ่หมาน ด่ารถเลย รถคันสีแดงนี่ตัวไทย
ครับ ครับ ครับครับอาจารย์ เปิดท้ายคลิปอยู่เนาะ
ว่าน่ะมันถอดเครื่องตาทั้งนั้นข้ามกลัวหรอ
อย่าว่าพันเถอะ
โอ้ยบอกคือหยังเนาะ
โอ้ย
500
โอ้
ของเล่นลูกมันก็อันละ 400
ของเล่นละ300
เออนั่นแหละบักบ้านบักตอบเผามึงผ่านกูอีเลย
วันที่10กว่าเมีย10เรื่อง
ไปยัง
เอาลูกไปมา
อุ้ย บักแพสิเบิดแล้ว
พัน
ปาดเป็นพันแหม บักสองตัวนี่
ของแพงมันนั่นนี่ พันกว่า ของคุณอะ 1,200 ของข่อยบ่ฮอด 1,200 นั่นแล้วกันล่ะ ข่อยมีละ 5 บาท
ที่นี่ตะแบนกับที่อัน
มึงอันละ 50 พุ้น
มี
17 บาท
แอลมอนด์อะไรมา 17 บาท
17 บาท นี่ของคุณแล้วคุณลงแล้ว อันละ 17 บาท
เดี๋ยว อัน แป๊บนึง เอาอันนั้นก่อน จ่ายเอาแยกออกก่อน สิได้รู้ว่าบักใดเบิดจักบาท
1,100
แม่น กูต้องเติมเงินอันนั้นไป ต้องเติมเงินอันนั้น เอาถือไว้ถ่านี่
กูสบายใจ
สบายใจยัง
เฮ้ย อยู่ได้หลายมื้อ
เกินไป บ่เลย
เจ็บจัง จะไปไหน ออกไปไม่ได้ ยังไม่จ่ายตังค์
จักบาทตะกร้าแรก
ตะกร้าแรก เอาไปต้อง
1236
พี่น้อง ตะกร้าแรก 1,236 บาท
แอปเซเว่นครับ
ได้สิ 5 บาทเลย
เนาะ ผมว่าประมาณ 500
นี่แต่อัน 5 บาทเลย
ปากที่เครื่องตา
ว่า เออ จักบาท 18,900 โอเค นี่ บิลแรก <coughs> บิลแรกกำนันแพครับ แต่ละ 1,200 อันนี้เขามาเก็บ
อันนี้ถ้าได้ฮอดครึ่งตะกร้าอยู่พันแล้ว
บักห่านี่ป๊าด เบิ่งดิ
5 บาท
ไอแอลมอนด์กล่องนั่นกล่องละ 50
กล่องละ 17 บาท เพิ่นกดให้กูเบิ่งอยู่
แอลมอนด์กล่องตรงนี้
เออ กล่องละ 17 บาท
มันเหมาหมด
มาเอาเบอร์เรื่องมา
ให้กูกินน้ำได้จากกล่องแน่
ได้เพื่อนละ
เดี๋ยวกัน
แอลมอนด์นี่หยังมา 17 บาท
17 บาทแล้วกดแต่
แอลมอนด์ละตัวแพง แอลมอนด์
อุ้ย ประมาณตาหนึ่งเนาะ แย่งมือถือเขาเอาอย่างเดียวที่ตาหนึ่ง
มาโนด
แม่มีการปิดฮอดอันบอร์ดไว้บาดนี้
1,500แล้ว
แม่ปิดบอร์ดไว้แล้วบ่ให้เบิ่งราคาเลย
อยู่รู้เลย
กูว่ากูบ่คุ้มมาคลิปนี้ไหม เอาหลายโพด <coughs> คิดมาแผนใดกูก็เสียเปรียบตลอดเลย ตาเดียวครับ
ขนาดแผนละตาได้ก็แผนละสองตาอีกจังเลย
<laughs> เกือบไปกลัวสองตา บางนี่จักบาทดิเออบางนี่ไข่อยู่ บางนี่เป็นตะโคบ
อันขนมผมไม่
นั่น
ตาตีเครื่องตาแล้วก็มอง
เออนั่นเพิ่นบอกบางนี่เป็นตะโคบบางนั้นบ่เป็นตะโคบเลยบักห่านั่น
ปิดไว้
บ่ได้เด้อมึงดู เบิ่งดู
ขนมใครว่า
ปากกา1,500แล้ว
บอกแล้วว่า2,000
แม่บางนี่แหม่
อัน
มึงโหดอีหลี
แม่ก็ติดตายตัวขนมเด็กอะ
อุ้ย20 บาทนึงมันหลายอัน
เดี๋ยวขนมเด็ก20 บาท
มึงเอาไปอย่างเนี่ย
อุ้ยอย่าปากเปิดให้เมียเปิดร้านค้ามัน
สัวซาอีหลีนะมึงอีเนาะ
ตั้งร้านได้อีหลีเลยว่ะ
อีหลี
ร้านน้อยๆเลย
มันโหดแล้วบักฮานี่กูนะตัวได้นับเอา
ครับจนมันหน่อย จะสูบจะแพ็กได้ไว้บ่ แค่ตอนนึงเนาะ
ก็เป็นตะศูนย์แถว
ไม่ได้โตนมากแต่ว่า
ว้าแล้วตัวเท่าพนาวา
จะปวดหัวหนาน
โอ้
อาการนี้น้อยสุด
เออเออใครอยู่ตะกร้านี่นาครบสุดบักแพ้มันก็เป็นซ้ำนี่ปะมันบ่หนาเลยดิ
เจ้าก็ฮู้ว่าข่อยกับบักแพ้มันคุบได้แต่มึง
เก่าของเก่าเลยสวยซะด้วย
เกินสต็อกเขาจะเอาใบซื้อ
บ่
เนียน
ของเอา800
เออ เออใครนี่อันนี้พอใจหนีบักเกมหนี้บัดนี้หนีไปได้บักแพ้
เปิดมือมันให้สบายแล้ว
นะ
ไอ้นี่เปิดมือมันให้
เดี๋ยวให้นายเห็นนั่นแน่ปัง19
มันจะหอด2,000ดอก
เบิดกระตา
มันเบิดแล้วนะ
เอ้ยเอาล่องมึง
5 บาท
วัว
แล้วไงบ่เนาะ
ได้แล้วใจเย็น
มึงเบิ่งมึงเบิ่งเขายิงจนวานจนล่ามือบักต่อมึงเกินไป
เกินจังได๋
กูไปกันเด้อ
โอ้ย ไปจังได๋เว้าคือหยังเนาะ
กูบอกแล้วให้ฟ้าว เขาสิฟ้าวไปจ่ายเงินค่าน้ำมัน
เออ
เออ ใจเย็น
เขาโทรเอิ้นแล้วนั่น
เอิ้นก็สิบ่
เดี๋ยว
เป็นหยัง
มึงหลายแล้ว อันนี้บ่ต้องเอาดอก
โอ้ย
บอยมันหลายแล้วพุ้นน่ะ มึงเบิ่งยอดมึงดู เกินแล้ว
ได้พอ 2,000 อยู่
บ่ได้ บ่ได้ เกินไป
หลายจังได๋ อันนี้มันได้คิดอยู่นี่ เนี่ย จะต้าน 5 บาทเท่านั้น เบิดแล้วนะ
5 บาทขี่มานี่ แล้วเถิด
แต่
อัน 5 บาทพะนะ อันนี้ 32 พุ้น
30 บาท
นั่นละ
ต้องโค้งสั่น ตายเพิ่นคิดกัน
อีหยัง
เพิ่นคิดเพิ่นแล้ว
บ่ สิไปแล้ว หลายโพด สุจะมาเด้อ มื้อรุ่นเด้อ สุดอยู่บ้านเด้อ มึงคอมึงหอบเอาของกูดูนี่
เอาหอบก็หอบเพื่อลูกนี่ละ
เออ หอบเพื่อลูก
เออ เอาปลาดุกที่ปลาดุกให้อีกอยู่บ่ เนี่ย เอาปลาดุก ปลาดุกให้บ่
บ่
นั่นบ่แล้วเห็นบ่
ของอีหล่าเต็มกระต่าเหรอ <laughs> อย่างนี้
เดี๋ยวเอา 5 บาท
มึงยังมีสอดอยู่ทางใต้อีกเนาะ บักห่าเอ้ย
เป็นแผนเลย
โพดอีหลี มึงเอาไปหยังได้จังสันล่ะ กูถามเนี่ย
เอ้ยโอ้ย
นั่นดิ
บ่ได้กินยามง่วงนอนนี่
โอ้
ขับรถไปพอได้กับแกล้มอยู่ดิ
ป๊าด เดือนหนึ่งฟาดกูเทื่อหนึ่งเนาะ กูก็ทุกข์ตายซะแบบนี้
เออ บ่ทุกข์ดอก
เรามือปิดไว้ เรามือ
มันเลข 2 แล้ว
บักต่อบักห่า บิลที่ 2 ครับ เออ บิลหนึ่ง อันนี้บิล เดี๋ยวเด้อ บิลจักหน่อยเด้อพี่น้อง อันนี้บิลที่ 2 ครับ นี่บิลที่ 2 อันนี้
ลดแล้วเหลือ 869 บาท
800 กว่าบาท แล้วบิลที่ 3 บักห่านี่เอาหลายกว่าหมู่อีก แม่ม ตายกู
ได้แล้ว นั่นได้อีกห้าอัน สี่อันหนึ่ง
เป็นน้ำสูมากล่ะ กูเลยเพิ่มเงิน กูเลยเพิ่มขึ้นไปอีก
เอา เดี๋ยว ถือดีๆ นี่ ถือดีๆ ถือนี่
มาลูกมันมาหอบซอย
เพิ่นละมาครับ ขอครับ 36 บาท
บักห่ากินหัวมึง พี่น้องเอ้ย เบิ่งยอดมันดู
อันนี้ลดแล้วเด้นี่ 80 บาท
เออ มีลดพร้อม เบิ่งมัน เบิ่งบิลมัน เดี๋ยวเด้อ